สวัสดีค่ะตั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำด้วยค่ะเด้อคลิปนี้เจ้ลำไยได้ตัวเลขจาก แหล่งไม้ล่ะค่ะ พ่อเพชรเนาะพ่อเพชรเพิ่น เอิ้นบอกช่วงสายๆนี่ล่ะค่ะ เพิ่นผ่านทางมาพอดีล่ะค่ะ เพิ่นได้แนวทางตัวเลข เพิ่นก็เลยเอิ้นเข้าไปหา กระซิบบอกตัวเลขที่เพิ่นได้มาล่ะค่ะ เพิ่นนอนอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะฝันดี ส่วนมากตัวเลขของเพิ่นก็จะมาในทางความฝัน ความฝันล่ะกะ เพิ่นก็มีสูตรคำนวณของเพิ่นล่ะค่ะตำราของเพิ่น พ่อเพชรที่เจ้ลำไยเคยเข้าไปหาเพิ่นแต่ก่อนหน้านี้ล่ะค่ะ คลิปแต่ก่อน โดนๆพุ่นล่ะค่ะก็เคยมีอยู่เนาะเจ้ลำไยเคยเอาคลิปของพ่อเพชรลงอยู่ค่ะ หลังๆนี่ก็บ่ได้ค่อยเข้าไปหาเล่า ก็พอดีล่ะค่ะ เห็นเล่าผ่านทางเพิ่นผัน เอิ้นใส่ล่ะค่ะ เพิ่นได้ตัวเลขเนาะ เพิ่นก็เลยควักมือเอิ้นใส่ก็เลยย่างเข้าไปหาเล่าได้ตัวเลขนำเล่าพอดีค่ะ เดี๋ยวเจ้ลำไยสิลงตัวเลข ให้เบิ่งไปนำกันเนาะตัวเลขของเพิ่นมาตัวใด มันจะไปเข้ากับเลขเด่นเลขดัง ทางใดบ่มีตัวสอบตัวมักบ่จังใดกะ เข้ามาเบิ่งนำกันล่ะค่ะ ตัวเลขงวดประจำวันที่ ที่หนึ่งมิถุนายนเนาะค่ะเนาะค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนา ค่ะ ประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนคลิปนี้จะเป็นตัวเลขของพ่อเพชรล่ะค่ะ พ่อเพชรเจ้าของตัวเลขความฝันหรือเลขคำนวณที่เพิ่นคัดพิเศษก็ว่าได้ล่ะค่ะ เพิ่นได้มาแล้ว เพิ่นเลยเอิ้นบอกค่ะวันที่หนึ่ง มิถุนาเนาะ ย่อหกเจ็ดค่ะ เป็นหวยรัฐบาลเฮาล่ะค่ะ เดี๋ยว สุดลาวเจ้ลำไยยังบ่ทันได้ลงค่ะ มื้อนี้ก็มีลาวอยู่ค่ะมื้อนี้เป็นวัน วันพุธเนาะวันพุธที่ยี่สิบเก้าก็มีลาวอยู่ ยังบ่ทันได้ลงหวยลาวค่ะ เดี๋ยวเอารัฐบาลไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ชุดรัฐบาลของพ่อเพชรเพิ่นก็ให้มา ค่ะชุดนี้ของพ่อเพชรค่ะ ค่ะพ่อเพชร อาจารย์อื่นๆเพิ่นก็ส่งมาอยู่ค่ะ จะมีหวย เลขลับทางกรุงเทพแล้วก็เลขของเซียนร้อยเอ็ดล่ะค่ะ เพิ่นส่งมาให้ ส่งมาให้แนวทางส่งมาให้สองอาจารย์ล่ะค่ะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งเป็นของพ่อเพชรไปก่อนเนาะ ชุดนี้เป็นของพ่อเพชร เลขสามตัวค่ะ เลขสามตัวพ่อเพชรให้มา สามตัว สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สามสองหนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ค่ะ แปดหนึ่งห้าอันนี้จะเป็นเลขสามตัวล่ะค่ะ เลขสองตัวไปได้ทั้งบนล่างเนาะเพิ่นให้มาเป็นเลขสองตัวบนล่างค่ะ เลขสองตัวบนล่าง เลขสองตัวบนล่างเพิ่นจับคู่มาให้ไม่อยู่ หนึ่งหนึ่งค่ะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งค่ะสองหนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่ง ค่ะ สองหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งแปดค่ะ หนึ่งห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ศูนย์เก้าค่ะ ศูนย์เก้า ห้าศูนย์ศูนย์เก้ามีอยู่ เก็ตคูค่ะ ตัวเลขของพ่อเพชร หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งแปดห้าศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งคูเด่นน้ำกันเนาะค่ะเนาะสุด ไปได้ทั้งบนล่างค่ะ เลขวิ่งเด่นเพิ่นว่า มา หนึ่ง กับสองค่ะ เลขวิ่งเด่น มีหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองนี่ ไปได้ทั้งบนล่างค่ะนี่คือเลขวิ่งของเพิ่น เลขวิ่ง เลขวิ่ง อันนี้ก็จะเป็นเลขฝันค่ะ เลขฝัน เลขฝันของเพิ่น ค่ะเลขฝันของเพิ่นกะ สาม สอง หนึ่งค่ะ สามสองหนึ่งก็คือตัวนี้ล่ะค่ะ สามสองหนึ่ง เลขตำราของเพิ่นเพิ่นว่าเลขวิ่งเพิ่นได้มาหนึ่งกับสองอันนี้เป็นเลขฝันเลขฝันของเพิ่น เลขฝันของพ่อเพชร เลขเด่นเลขสองตัวสามตัวเนาะเด่นไปที่สามสองหนึ่ง เลขสองตัว เราเน้นไปที่ สองหนึ่งค่ะ สองหนึ่งเก้าศูนย์นำค่ะ เราว่า มีศูนย์เก้าล่ะค่ะศูนย์เก้าสองหนึ่งศูนย์เก้า ค่ะ ชุดนี้ของพ่อเพชรค่ะชุดนี้ของพ่อเพชร ชุดนี้ของพ่อเพชรเน้นให้ ค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนาเนาะได้แนวทางจากพ่อเพชรพอดีค่ะเพิ่นผ่านทางมาเพิ่นเอิ่นใส่ล่ะค่ะก็เลยได้เข้าไปเอาตัวเลขนำเพิ่นเนาะ สุด ไปได้ทั้งบนล่างล่ะค่ะเราบ่ได้เจาะจงว่า ตัวใดเป็นบนเป็นล่างเนาะมันเป็นชุดร่วมก็ว่าได้ล่ะค่ะเลขวิ่งหนึ่งกับสองค่ะ หนึ่งกับสองนี่ มาแท้ว่าสั่นเพิ่นว่า บ่รู้ว่าจะไปล่างไปบนจัดให้สุดร่วมเลยก็เลยมาที่ จับคู่มาให้หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งแปดห้าศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ ศูนย์เก้า ก็สิมีเลขความฝันเพิ่นนำล่ะค่ะทั้งเลขฝันทั้งเลขสูตรคำนวณของเพิ่นเนาะเลขสามตัวแล้วจับมาที่ สองหนึ่งหนึ่งสามสองหนึ่ง แปดหนึ่งห้าค่ะ เลขฝันสามสองหนึ่งล่ะค่ะ สามสองหนึ่งที่ตัวเพิ่น ตัวเพิ่นเน้นนี่ล่ะค่ะเพิ่นเน้นสามสองหนึ่ง เลขฝันเข้ากับตัวเลขที่เพิ่นคำนวณได้พอดีค่ะ ก็เลยเน้นสองตัวมาที่สองหนึ่งค่ะสองหนึ่ง ศูนย์เก้า ตัวเล่าเป็นผู้เฒ่าค่ะเราก็เลยว่า ศูนย์เก้าเนี่ยอาจจะมาได้เนาะเมื่อกี้มันออกเก้าศูนย์ค่ะ ศูนย์เก้าอาจจะมาได้เราเป็นผู้เฒ่าความฝันของเราล่ะค่ะเราเอาเป็นตัวเลขมาให้เนาะ อันนี้เลขฝันมันได้สามสองหนึ่งค่ะเราก็เลยฟันธงมาให้หางเดียว สามตัวสามสองหนึ่งเลขสองตัวสองหนึ่งค่ะ ชุดนี้ของพ่อเพชร ค่ะแนวทางตัวเลข เป็นจั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะมักชอบก็ตามได้ค่ะแนวทาง เพิ่นให้มากก็เอามาบอกต่อล่ะค่ะบอกต่อให้ เอฟ ซี ได้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะมักชอบอาจารย์ใดก็ จับเล่นได้ค่ะทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อแนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะ จังใดก็พิจารณาเอาล่ะค่ะคลิปนี้เจ้ลำไยบ่มีหยังหลายค่ะก็จะขอจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกะโศกๆหมานๆนำกันสุผู้สุคนค่ะสวัสดีค่ะ